สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ หลังจากที่ไปหาเซียนเม็ดมาแล้วนะครับ ก็ออกมาต่อนกครับผมชวนกันมาต่อนก นะครับ อีกเช่นเคยวันนี้มาคอนบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงพอดีครับผมใส่เสร็จ นะครับ แล้วก็ มานั่งพักผ่อนนะครับ ก็ ตอนนี้นกป่าก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาทักทายนะครับเซียนเม็ดโอ้เซียนเม็ดเซียนเม็ดเลยครับผมอีกรอบนึงนะครับ เป็นไงโอ้มาแล้วเนาะวันนี้
โอ้
มาแล้วเมื่อเช้านี่มาแล้ว
สิเป็นลม
ฮะ
สิเป็นลม
เออเอาอะไรมานี่
เครียดสำลมครับ
โอ้เครือส้มลม
ครับ
ครับ จะมาทำอะไร กินกับเจียวบอง
คิดว่าเฮ็ดห้างนก
ฮะ
เฮ็ดห้างนกครับ
ทำรังนก
ครับ
เอ้าแสดงว่าตัวที่เอามาต่อนี่มันจะไข่ใช่ไหม
มันก็สิประมาณโอ้ย
<laughs> อ่าทำรังให้มันพักอยู่ในกรงใช่ไหม
ครับ
อ๋อให้มันลงนอนนั่นใช่ไหมเอ้า
แต่ว่าผม
ได้ได้คือได้สูตรมาจากไหนได้เอาเครือส้มลมมาเนี่ย
ผมคิดว่ามันเป็นเชี่ยดีมันสิเป็นตางามไหม
อืม
แต่ว่าผมรู้ว่ามัน
เห็นเห็นเห็นมันพันกันหลายๆอันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ แต่บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเด้บัดนี้
อ๋อก็เอามาทดลองดู
ครับ
อ่า ได้มีสูตรมีอะไรไหมนี่จากเซียนรุ่นเก่าบอกมาไหมหรือสูตรนี่เองขึ้นคิดขึ้นเองเลยวันนี้เลย
ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าจั่งซี้ครับก็เลย บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อคือกันครับ
อืม บอกว่าให้เอาเครือส้มลม
ครับมันสิเหนียวเพิ่นว่า
อ่า เอาลองดูครับผมอ่า จะเป็น หายังไงนะครับจะเป็นรังนกหรือเป็นรังหนู
โอ้อันนี้บ่ทันได้สกัดเลยเดะครับ
<laughs> เอายังไงก็รอลุ้นเนาะเซเว่นเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ก็สวัสดีนะครับพี่น้องตอนสี่โมงครึ่งนะครับนกกำลัง ขึ้นจากกินข้าวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขันแล้วนะครับ นกเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะ รู้เรื่องนะครับวันนี้ก็ มีนะครับ เซียนอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้มาร่วม ต่อนกจริงๆแล้วก็ต่อมานานแล้วล่ะนะครับเพิ่ง มาร่วม กันวันนี้นะครับนะครับหนึ่งท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ เซียนอ้นนะครับเซียนอ้นแห่งฝ่ายคึกฤทธิ์ <laughs> นะครับเลยตั้งชื่อว่าเซียนอ้นคึกฤทธิ์นะครับมาง่ายๆครับยังไงวันนี้นกเยอะเนาะหลังจากที่มันขึ้นกินแล้วเมื่อกี้นี่สี่โมงครึ่งแล้วตอนนี้ นกกำลังบินขึ้น
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยเนาะเซียนอ้นน้อยมันแบบว่า หว่านข้าวก่อน
ครับ
นะตรงนี้บริเวณนี้ยังไม่หว่านข้าวเพิ่งไถ นะสักหน่อยก็คงจะ นั่นคงจะได้มาอีกเพราะว่ามีแต่ตัวเสียงดีเนาะตรงนี้เนาะ
ครับ
ผมยังชอบเลยนะมีนกเสียงกลางเยอะมากสองกุกสองตัวเสียงกลางตัวตัวมีตัวหนึ่งคูอ่าง
อืม
อ่ะเห็นนมีตัวหนึ่งคูอ่างในเส้นเม็ดนี้ ตอนนี้ไปดูนกอยู่ตอนนี้ว่าเห็นว่าเงียบใช่ไหม
ครับ
นึกว่าแล้ว กินแล้วหรือเปล่า
<chuckles>
อ้าวยังไงเดี๋ยวรอลุ้นเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็ อ่าเดี๋ยวมาร่วมต่อนกกันเรื่อยๆเนาะเนาะ
ครับ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพราะว่า ส่วนมากก็ไปแต่ สายคึกฤทธิ์ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เพราะว่านาอยู่นั่น
ครับ
อ่ะก็
นาอยู่ตรงนั้น
ครับอ่ะก็ รอชมต่อไปคอนสุดท้ายนะครับถอนห้าโมงนี่แหละไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เป็นไงเซนมิด
โอ้
<laughs> อ่ะเห็นว่าไปดูนกว่ายังไงนะเมื่อกี้นี่นกมีอยู่ตัวสองตัวหรือยังไง
โอ้บินขึ้นจากขี้ดินเพราะว่ามันจักลอยนี่แหละ
เป็นถึงร้อยแน่เลย
โอ้มาฮอดบ่ฮอดก็ขาดบ่หลายดอกครับ
อืม มันลงกินรวมกันเลยใช่ไหม
ครับ บินขึ้นจนผมตื่นเว้ย
<laughs> เนาะนกเยอะจริงๆเนาะผม
ครับ
นึกว่าห้าโมง มาปุ๊บนี่จะอัดกันสรุปแล้วห้าโมงเป็นไง
ซีรี
เงียบเหมือนเดิมครับพี่น้อง อ่ะเขาไม่เป็นไรครับค่ำแล้ววันนี้นะเหมือนเหมือนอากาศ ลม เหมือนจะมีฝนเนาะมันเห็นเมื่อกี้เห็นฟ้าแลบแป๊บๆไหนล่ะของดีที่ทำไว้ให้ได้กี่อันละ อยู่ไหนล่ะทิ้งไปแล้วเหรอ รังนก
โอ้รังนกยังไม่สกัดบ่
<laughs> เอามาโชว์หน่อยโอ
เอ๊
้ สุดยอดเลยนะครับอันนี้คือ งานฝีมือนะครับนี่ใครสนใจนะครับเท่าไหร่นี่ <laughs> ฮะ โอ้โอ้จะเอาไปนะครับนี่ให้มันนอนตรงนี้เนาะ
ครับ
อ่ามันจะนอนไหมล่ะนี่
นอนครับ
<laughs> ไม่ใช่มันจะหลอนเหรอ <laughs> เอาโอเคได้ได้อันเดียว
ครับข้านก้อนไหมอาจารย์
ไม่แบ่ง เอฟ ซี อันนี้
อ๋ออันนี้ละ
แบ่งไหม ครับก็ นะครับได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับ เพราะว่า คนมา ทางนะครับตอนนี้ ข้างล่างก็มาไถนานะตรงนี้ก็มา ทางไอ้ไดย่ามันนะครับ ไอ้เซนเม็ดไป โอ้นี่ เอาประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> คอนบ่ายก็จะถ้าทำใจเพราะว่ามีได้เล่นแค่คอนห้าโมงถ้าไม่มาก็คือจบ
โอ้กับบ่มากครับโอ้
<laughs> เงียบเลยนกเป็นร้อยทำหายไปในหมดนี่งงเลยนะเซนเม็ดเนาะ
โอ้ผมก็ว่าอยู่
ถ้าเกิดเอาตาข่ายใส่ไปไง
โอ้ยสอบมาเสียว่าผมว่า
<laughs> เออ
มันต้องมีจักมือละ
เออมันต้องมีสักวันแหละครับเนาะ ถ้าจะทำอย่างนั้นมันก็ได้เยอะนะเนาะใช่ไหมถ้าจะเอาตะข่ายเอาอะไรมาใส่ก็ ไม่ต้องห่วงหรอกเต็มกรงหรอกผมว่า นะแต่ว่าเราคัดเอาตัวที่มันคึก ตัวที่มันรบที่มันใจเกินร้อย
แม่นอยู่นะ
ใช่ครับ ถ้าเราจะเอามากางตะข่ายอู้ ครับได้วันหนึ่งนี่มันน่าจะ สี่สิบห้าสิบ
ตีบทไล่เลย เย็ดเค ออกจากกลางบักกลางนี่นั่น โอ้ยบักงามใส่เอ้ย
<laughs> อ่าเป็นไงเจ้าอ่างผมวันนี้ ต้องไปซื้อยา
ไปเอามันลงซะหรือตัวมัน
<laughs> หรือว่ามันจะเหยียบอยู่คอนสองทุ่ม
โอ้ผมก็บ่ไหวแล้วปานนั้น
ไปยังไงก็ค่ำแล้ว
ฮึบฮึบฮึบ
ฮะ
ฮึบ
กลับขึ้นไป ทีนี้รอดเลย หายไปเลย
ไปใส่ก็ไปรวด
<laughs>
ขึ้นมาเงิน
ไปเซนเม็ดเอานกลงแล้วล่ะนะครับ
ครับ
นะครับใส่ทิวเนี่ยครับผมเอาเจ้าอ่างมานะครับวันนี้
ลุงกันแล้วครับ
เจ้าอ่างครับโอ้โหทำงานหนักวันนี้นึกว่า ต้องได้ซื้อยาแก้เก็บคอแล้วครับวันนี้ <laughs> โอ้ เดี๋ยวกลับมาต้องมาขโมยเอานี่นะครับนี่
โอ้ย
<laughs> ก็นะครับเอานกลงแล้วพี่น้องครับนะครับดูครับต้นนะครับสวยงามจริงๆครับต้นนี้ นะครับแต่ไม่มีนกนะครับมา เข้าร่วมเลยพี่น้อง นะครับมีแต่บินมาใกล้ๆครับตรงนี้ แล้วก็ต้นนี้นะครับเมื่อกี้มาเอานกลงก็ บินออกจากตรงนี้ครับคู่หนึ่ง นะครับ แต่ไม่ขันนะครับมาดูมานั่นเฉยๆมั้งครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยว เราลงนะครับนู่นเจ้าอ่างครับอยู่ริมนี้พอดีเลยนะพี่น้องครับเหมาะ ก็ถือว่าวันนี้มาฟังนกพี่น้องนะครับได้ยินนะครับของดีเลยแหละนะครับวันนี้ นะครับเจอนกสองกุกคูอ่างนะครับ อ่าเสียงกลางด้วยพี่น้อง อ่าก็ไว้นู่นแหละครับเดี๋ยวมันคึกมันอะไรนู่นแหละนะครับค่อยมา อ่านู่นเช่นเม็ด นกบิน <laughs> บินว่อนแล้วครับนกมันกำลังจะเข้านอนแล้วครับพี่น้อง เห็นตัวอยู่แต่ว่าเอาไม่ได้ <laughs> อ่า ก็ เห็นว่าเชนนตอนนี้นกกำลังเข้ากัน
ครับ
เนาะเดี๋ยวรอนะครับรอยังไงก็ต้องรอครับผมเนาะเชนเม็ด บินวนไปวนมาอยู่เชนเม็ด
บ่ได้นำกระติกมาซื้อเด้อ
<laughs> ฮะ ฮะก็ได้ดูนกนอนด้วยในเซนเม็ดว่านอนตรงไหนบ้างเอาพุ่มพุ่มนอนตรงไหนบ้างเซนเม็ด
ผมว่าตรงนี้นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืม
ผมนี่
อ่า
กับนี่ละผมว่า
นั่นนั่นไปแล้วเซนเม็ดไปแล้วนั่นนั่นเข้าแล้วตัวหนึ่งปั๊บ
มับ โอ้ยพอดี
โอ้โห นึกว่าเป็นเจ้าของคอนโด
คอนโดแถวรังสิต
<laughs> เข้าแล้วครับหนึ่งตัวนะครับเรียบร้อยเลยตรงนั้นพุ่มนอน นะถ้าเกิดเราไป เนี่ยช่วงนี้เลยลุ้น นะครับ พุ่มนอน ลอยนะมัน แล้วก็ต้นนั้นใช่ไหมเมื่อกี้เนาะเข้าไปที่มันคูกันเนาะใช่ไหมเนาะ เรียบร้อยแล้วนอนนะออกไปก็บินเลยแล้วนะเข้าไปก็บินเลยแล้วนะเห็นที่
ย่อมแล้วย่อมแล้วย่อมแล้ว
<laughs> ตอนนี้ เซียนอ้นก็ยังไม่มา
มาแล้วครับ
ฮะ
มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมโอ้ สงสัยลุ้นจน เอากันไปข้างหนึ่งเลยนะครับนกมัน เข้ากัน ลองดูที่มี แต้มมี ผลงานมีสกอร์หรือเปล่า
อาจจะบ่คือมองจากลักษณะแล้ว
ฮะ <laughs>
ว่าหอยแห้นมาเด้อ
อ่า
มีเลี้ยงเลยเด้อนี่
<laughs> ถ้าจับขามาเป็นไง เอา
มันเล่นตามยืนโฟกัน
เป็นไงเจ้าอ้น
<laughs> บอครับหวานครับ
มันยังไงมันเข้ายืนเหรอ
ครับ
โอ้ มีเซียนเม็ดละหมานคนเดียววันนี้ อ่า ทั้งหมาน ทั้งหมานอ่าเงินก้อนใหญ่ แล้วก็ หมานได้ รังนก
ยังไม่สกัดพร้อมด้วยเนี่ยอาจารย์
<laughs> ฮะก็ประมาณนี้นะครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ
ตัวนึงฮอดกันเลือดออกอยู่
สำหรับ นะครับ วันนี้ผมเซนเม็ดเซนเม็ดไปก่อนครับผมสวัสดีครับแล้วก็เซนอ้นนะครับ
ดีครับ
อ่าฝ่ายคึกฤทธิ์นะครับอ่าเซนอ้นคึกฤทธิ์นะครับไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ